สวัสดีครับกิตติครับ วันนี้เราเอาบ้านทรงไทยเป็นฉากหลัง แต่ว่าข้อมูลฟังข้อมูลนิดหนึ่งครับ วันนี้กิตติครับไทยไทม์ Channel นะครับ เปิดรับคนงานนะครับที่จะ ทำบ้านนะฮะเป็นช่างไม้ทำบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านทรงไทย บ้านทรงปัญญานะฮะเรามี ทรงนี้เยอะเลยฮะทรงปัญญาทรงสามมุก ทรง ต่างๆนะครับ คนไหนที่ว่าคิดว่ามีความสามารถในการทำบ้าน น็อคดาวน์นะครับ ต้องการคนทำบ้านน็อคดาวน์นะครับ ก็ลองสมัคร ฮะเบอร์โทรศัพท์ของกิติอยู่ใต้คลิป แล้วก็เบอร์พี่หมอแล้วก็เบอร์พี่ไพรัตน์นะครับนะฮะ ส่วน รายละเอียดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ อย่างเช่นจะสร้างแล้วค่าผลตอบแทนเป็นยังไงก็ เราก็มี choice เลือก2 choice นะครับ จะเอาเป็นรายวัน หรือจะ คิด เหมานะฮะคิดเหมาทำเป็นหลังเป็นตารางเมตร ส่วนรายละเอียดมันมีบางส่วนที่ต้องคุยกัน รายละเอียดก็ลองคุยสอบถามโทรศัพท์มาสอบถามกิติได้นะครับ รับคนงานรับทีมงานสร้างบ้านน็อคดาวน์รับทีมงานสร้างบ้านทรงไทยนะครับ นะ ฝีมือก็เราทำตามแบบเรามีแบบให้ทำนะครับ แบบให้ทำนะฮะอาจจะเป็นบ้านทรงปัญญาทรงสามมุกทรงจั่วทรงโมเดิร์นเราทำทุกทรงเลย โดยเฉพาะ โครงการของเราก็ทำทรงไทยอยู่แล้วนะครับถ้าว่าคนไหนมีความสามารถในการทำบ้านทรงไทยนะครับ ก็ลองมาคุยกับกิติดูโทรศัพท์สอบถามได้นะครับ รับคนงานรับทีมงานสร้างบ้านทรงไทย รับคนงานรับทีมงานสร้างบ้านน็อคดาวน์นะครับ บ้านน็อคดาวน์ก็มีหลากหลายทรงนะครับ ถ้าคิดว่า โอเคทำบ้านน็อคดาวน์ได้ทำบ้านทรงไทยได้ก็ลองโทรสอบถามกิติ แล้วก็ทีมงานไพรัตทรงไทยนะครับ อันนี้ก็ให้ดู ผลงานที่ วันนี้ ที่มาส่งให้ลูกค้าในจังหวัดสกลนครนะครับ ส่วนทำงานที่ทำงานของ โครงการที่เราจัดสร้างก็อยู่ที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง อีกจุดหนึ่งครับที่เราจะทำบ้านน็อคดาวน์ก็คือ อำเภอ บางปะหันอยู่ติดถนนสายเอเชียครับ นะ โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ แจ้งข่าวดีรีบโทรนะครับ กิตติรออยู่ครับ สอบถามได้ครับ